พี่น้อง พี่น้อง ข่อยเห็นหยัง ข่อยเห็นหยังพี่น้อง พี่น้องข่อยเห็นอีหยัง มาเบิ่ง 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 พี่น้องจ้า พี่น้องจ้า เบิ่งแหน่ มื้อวานข่อยก็ย่างมาเบิ่งอยู่นะนี่ พี่น้องเบิ่งแหน่ โอ้ย เนาะ มื้อวานนี่ก็เข้ามาเบิ่งอยู่ ก็บ่เห็น เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ เบิ่งนั่น นั่น นั่น โอ้ย ตาย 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 เฒ่าที่หมด เฒ่าที่หมดวะ
เฮ้ย เฒ่าที่หมด
นี่ละ เมื่อวานนี้ก็ย่างมาเบิ่งอยู่นะนี่ เบิ่ง เบิ่งนั่นอยู่ในกองอิฐนี่
แม่น แม่นหมด
ว่านข้อยก็ย่างมาเบิ่งอยู่ อยู่นี่ เนี่ย
มันออกมันมื้อมันคืนนี่บ่เห็นบ่ ไม่ใช่แกบ่ได้บอกให้ฟังบ่
พุ่น พ่อใหญ่
บ่ได้นอนอยู่
พ่อใหญ่ลำต่อบอก
พอแล้วอยู่สวน ไอ้ลำวานั่นนะ
เออ เออ นี่ โอ้ย เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่พี่น้อง อุ้ย ตาเหลือใจแฮง พุ่นน่ะ
ค่อยเก็บ
พี่มันนี่ หมู่นี่แล้วใหญ่แฮงพี่ พี่ทั้งพี่ แจนี่ พี่กายก็เก็บในนี่ล่ะนี่ น่ะ ว่านี่ข้อยก็ย่างลงมาสวน ข้อยก็เบิ่งอยู่ ข้อยว่าข้อยคือบ่เห็น โอ้ยเนาะ เมื่อวานนี่ก็ย่างลงมาอยู่ ก็มาเบิ่งอยู่ ข้อยก็คือบ่เห็นล่ะ เนาะ มา มาเก็บ เก็บ เก็บ พี่น้องเก็บ โอ้ย
พี่ มันอยู่ มันได้ยังไงล่ะ มันอยู่ใต้ไม้
บานหมดละ เฒ่าหมดละพี่น้อง มันอยู่ใต้ไม้ เอาอย่าทันฟ้าวเก็บติล่ะ
ยังล่ะ เอาไว้เจ้าเก็บผู้เดียว เอา
โอ้ย เฒ่าหมด เฒ่าเบิดพี่น้อง หม่องเก็บปีกายนี่ล่ะนี่ ฮอยข่อยเหยียบคักคักนี่
แม่นนี่ ฮอยเหยียบ ฮอย เจ้าย่างเหยียบมื้อวานนี่ติ
ย่างเหยียบมื้อวานนี่ตินี่
มันคน มันบ่แม่นเซียนเห็ด เห็นเกิดก็ย่างเหยียบไปซื่อนี่แหล้ว
ก็ย่างมาเบิ่งเพิ่นนี่ล่ะ ย่างมาเบิ่งเพิ่นนี่ล่ะมื้อวานนี่
มันบ่เห็น
บ่เห็น บ่จิ้ม บ่หาแต่จิ้มยากพุ้นนะ
เอาปานนี้ล่ะมันจัง
เออ เสียงรถผู้ใดละมา
รับของ
ของอีหยังเอ้ย ไปเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่พี่น้อง โอ้ย ตาเหลือใจเด้ เบิ่งติล่ะ ข่อยนี่แหล้วย่างมาเหยียบมื้อวานนี่ นี่ โอ้ย ตาเขียดเด้ ตาสูนให้เจ้าของเด้ <laughs> ก็ย่างมาเบิ่งเพิ่นนี่ล่ะ มื้อวานนี่ โอ้ยเนาะ ตาสูนเด้ ตาสูนเด้ เนี่ย เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ โอ้ยเนาะ เออ บ่ได้กินดอกงามๆ คือเขาดอก ไม่ได้กินดอกสวยๆ แล้วนะ ก็ย่างเข้ามาอยู่ละ มื้อวานนี่ก็มาส่องเบิ่งอยู่ เอ้ยเนาะ เหยียบเห็ดไว้ ข่อยก็ได้ ข่อยก็ได้ จ่มให้เจ้าของเด้อเดี๋ยวนี้ จ่มให้เจ้าของเด้อพี่น้อง จ่มให้เจ้าของ ย่างเข้ามาเบิ่งเห็ดแต่บ่เห็นเห็ด เอ้ย นี่นะ พุ้นนะ โอ้ย มุ่นหมด เฒ่าหมดพุ้นนะ เอ้า ข้อยก็ได้ ข้าแต่เก็บ กะโหลดบ่ให้หมู่เบิ่งนำเนาะ เอ้า จั่งซี้ก็เอาตั๋ว ไผบอกเพิ่นให้เห็นตอนนี้ <laughs> เพิ่นให้เห็นตอนนี้ก็เก็บตอนนี้แล้วเนาะพี่น้อง โอ้ย มึงติละสิ เกิดจั่งซี้ก็เกิด เห็ดก็ได้ เห็ดก็ได้ บ่ได้จิ้มยาก หา หาพี่น้องหา มาทางนี้บัดนี้ พี่ มาทางนี้บัดนี้ มาทางนี้บัดนี้ เฒ่าที่มืด <laughs> แต่เขียนให้เจ้าของแฮง พุ้นนะ ตาศูนย์เนาะ <laughs> ตาศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่ล่ะ เบิ่งแหน่ล่ะ หม่องเพิ่นออกก็ได้ โอ้ย จั่งใดจั่งฮอดแต่เห็นบักหุ่งล้ม เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้อง หม่องเพิ่นอยู่ อยู่ใต้กองไม้ กองอิฐ อิหยัง พาเขาตื่นเต้นเขาก็บ่ตื่นเต้นนำดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> พาเขาเจ้าตื่นเต้นเขาเจ้าก็บ่ตื่นเต้นนำ จะเห็นนำหรือบ่ดอก โอ้ย ฮะ พี่ เกิดอยู่ใต้ไม้พี่นะ ฮอยบักหอยกินจนมุ่นหมด ฝนก็ตกใส่เพิ่นเนาะ คันเห็นแต่เช้าไคอยู่ มื้อเช้านี่เพิ่นบ่ได้เบิ่ง มื้อเช้านี่ พุ้นน่ะ เนาะ มึงดูล่ะ โอ้ย เนาะพี่น้องเอ้ย เห็ดข่อย อืด หม่องเกิดแฮง ใช่ล่ะ ก็เลยบ่เห็นนำจ่อย ยาวๆ ยาวๆ พี่น้อง เก็บเห็ดปวก ฮะ พี่ โอ้ ภาพนิ่งก็บ่มีหม่องสิเอาภาพนิ่ง บ่โพดหัวมันดอก เก็บ เก็บ แต่ขาเพิ่นนะบัดนี้ เก็บเอาแต่ขาเพิ่นได้บัดนี้ พุ้นนะ โอ้ย เฒ่าที่หมด
พวกเก่า
เก็บซุมทางนอกนี่ก่อน ซุมไต่ไม้ยังค่อยว่ากันอีกที โอ้ย เฒ่าที่หมดพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ตะเขียดให้เจ้าของคัก ย่างมาอยู่นะ มื้อวานนี่ก็มาเบิ่งอยู่ บ่เห็น
ในไม้ตัวนั้น เจ้าเหยียบทับใส่กันจนแบน
ข่อยบ่ทันได้เข้าไปเหยียบในกองไม้นั่น ข่อยย่างแต่ทางนอกพี้ เอ้า แบตก็สิหมด เออ ก็มีคนว่า เก็บใส่คุ ปีหน้าสิบ่ได้กินว่าซั่น ได้ยินเขาเจ้าว่า จั่งว่านี่ติล่ะ บ่ฮู้คือกัน เขาสิให้เก็บใส่หยังบ่ฮู้ เนาะ เนาะ พี่น้องว่าบ่ เฮาบ่เก็บใส่คุ เฮาสิเก็บใส่หยังเนาะ เก็บยาวๆ นะคะ เก็บเห็ด เก็บเห็ดเฒ่า เนี่ย เปื่อยถิ่มหมด โอ้ย ขี้ร้ายก็ให้แนมเห็นจักหน่อยๆ หนึ่งก็ยังไคอยู่เด้ โอ้ย ถ้ามาเบิ่งเพิ่นแต่เช้าเพิ่นคงไค มื้อเช้านี่ว่าเพิ่นบ่มีเนาะ มื้อวานนี่ว่าย่างมาเบิ่งแล้วบ่เห็นเพิ่นก็เลยบ่ได้มาเบิ่งอีก โอ้ย มึงเนี่ยพี่น้อง พุ้นนะ เพิ่นเกิดอยู่ใต้กองอิฐเพีย เกาเอาเลยบ่ เกาเอาเลยบ่ ยาวแล้ว อัปเดตคุ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ย่างเลาะหาอีกเบิ่งก่อน